อย่างเช่นเคยนะคะ สำหรับในการพบกันนะคะครั้งนี้ถือว่าเป็นการชิงนะคะครั้งแรกนะคะ Number eleven มนัสวีบุตรดวง เอาละค่ะขอเชิญนะคะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะถ่ายภาพนะคะ คู่นี้นะคะเป็นการเข้าชิงกันครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับอุดรธานีไจแอนท์นั่นเองค่ะ
เอาละครับเรามาเอาใจช่วยทั้งสองทีมครับ แชมป์จะหน้าเดิมหรือจะเปลี่ยนหน้าวันนี้รู้กันครับ โคเซ่ยิงสองคะแนนเลยครับโอ้โหเปิดดีจริงๆครับโคเซ่อันโตนิโอยิ่งเล่นยิ่งดีครับมาแล้วครับใจมันมาครับอะไรมันก็ดีไปหมดแต่ต้องรอดูยาวๆเวลายังเหลืออีกเยอะต้องเป็นคนนี้ครับจอห์นกาลาซ่ายิงสองคะแนนไม่ลง โคเซ่เก็บ rebound ได้จ่ายให้ทางชวิตชวิตเจอกับทางฟูจิเนะขึ้น reverse เอาจนได้ครับชวิตรูปร่างสูสีครับไม่มีกลัวครับ สามต่อศูนย์ครับเอาละครับอุดรนำสแตนโคสแตนโคขึ้น double cut ลูกนี้ไม่ลง โคเซ่พาบอลออกมาครับแล้วก็โอ้โหยิงสองคะแนนเร็วลูกนี้ไม่ได้ตามไป rebound เป็นชวิตครับที่เก็บได้แล้วจ่ายให้คาร์ลอสขึ้นง่ายๆครับ สี่ต่อศูนย์ครับ มาโกโตะฟูจิเนะจ่ายมาให้จอนจอนพลิกขึ้นลูกนี้เอาจนได้ครับจอน จอนกาลาซ่าครับ อย่าลืมครับสัปดาห์ที่แล้วก็แบบนี้นะครับสำหรับทางชลบุรีลีโอแบ็คครับปล่อยให้นำนะครับ จนไม่คิดว่าจะตามได้แต่แกตามมาจนชนะครับ แล้วยิงสองคะแนนโอ้โห คาร์ลอสมาติเนสครับยิงแบบนี้ครับ หกต่อหนึ่ง มาโกโตะฟูจิเนะขึ้นลูกนี้ยอมทำฟาวครับยอมรับแต่โดยดีครับโคเซ ลูกโทษลงไปมาโกโตะฟูจิเนะแล้วพาบอลออกมามานัสวีลงมาแล้วนะครับ ขาลอสข้ามเข้าไปถึงห่วงครับเลซ้ายเรียบร้อยครับ จอห์น ฟูจิเนะมาที่โอ้โหพีรพัฒน์จับบอลไม่อยู่ครับ เปลี่ยนพีรพัฒน์ลงมานะครับจับบอลไม่อยู่ทำบอลออกไปเสียการครอบครองบอลครับจอห์นเดินมาบอกไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาสแตนโคลงมาแล้วครับ มนัสวี แอนโทนิโอข้ามโอ้โหหลุดเลยครับสแตนโคเอาไม่อยู่ครับโอ้โห โคเซ่นี่เดือดจริงๆครับวันนี้พีรพัฒน์เจอกับมนัสวีจ่ายมาให้กับจอนจอนเจอมนัสวีขึ้นไม่ได้ตามซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ลงครับโอ้โห คาร์ลอสเก็บบอล ออกมาครับไล่ทางโคเซ่ไปข้างในตัวสูงกว่าเยอะครับเจอกับพีรพัฒน์ข้ามใส่ลูกนี้ได้ฟาวครับสิบห้าของอุดรธานีไจแอนท์ ลูกโทษไม่ลงครับ แตนโคให้กับฟูจิเนะฟูจิเนะมาที่จอน จอน จอนยังไงดีครับทำบอลหลุดไหมยังได้แล้วออกครับโอ้โหจอนกาลาซ่าครับ จอนนี่อันดับเจ็ดนะครับ ranking อันดับเจ็ดของสเปนนะครับในขณะที่ คาร์ลอสนี่อันดับหนึ่งครับ แล้วโอ้โหชวิตวันนี้มาดีจริงๆครับชวิตปรีชาติวงศ์ครับผู้เล่นไทยของ อุดรธานีใจแอน แล้วเจอกับฟูจิเนะครับชวิตโอ้โหสเต็ปขายังดีอยู่ครับไม่ยอมสะบัดออกมาให้สแตนโคยิงสองคะแนนลูกนี้แรงเกินไปครับปล่อยบอลออกโอ้โหชูมือให้เลยครับ สองผู้เล่นไทยนะครับ แม่ไม่อยากจะบอกว่าห่างกว่าที่คิดนะครับเพราะสัปดาห์ที่แล้วทางผู้บรรยายก็พูดแบบนี้ครับเปิดแป๊บเดียวครับชลบุรีตามมาเสมอแล้วก็ขึ้นนำชนะไปเลยครับ เอาละครับเรามาดูว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าชวิตชวิตกล้าเล่นขึ้นนะครับโดนเขี่ยบอลแล้วก็ต้องรีบยิงลูกนี้เอ้ามนัสวีตามมาซ้ำแม่ เสียดายที่มันไปโดนขอบแป้นนะครับ ครับแซนโค ส่งมาที่มาโกโตะแล้วก็จอน จอนเจอคาร์ลอสครับอันดับเจ็ดเจออันดับหนึ่งครับแล้วฟูจิเนะยังไม่มาครับวันนี้ ใครลักพาตัวมาโกโตะฟูจิเนะไปครับแล้วแต่แม่ลูกข้ามแบบนี้นี่ยังทำผลงานได้ดีนะครับเพียงแต่สองคะแนนนี่ ยัง ประสิทธิภาพไม่เท่าเดิมแล้ว ชวิตส่งมายิงโอ้โหลูกนี้เหยียบเส้นครับน่าเสียดายครับคาร์ลอส สำหรับสัปดาห์หน้านะครับเป็นราวสุดท้ายนะครับสนามสุดท้ายสนามที่ห้าเราจะไปทำการแข่งขันกันที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ สยามสแควร์นะครับเพราะฉะนั้นนี่รอติดตามความคืบหน้าได้ที่เพจ สาม บี แอล นะครับว่าอาจจะมี เปลี่ยนสถานที่หรือเปล่าเนื่องจากฝนนะครับก็ติดตาม ข่าวๆกันได้ครับเอาละครับกลับมาชมเกมกันต่อจอด จอนกาลาซ่าหาคนจ่ายอยู่หาไม่มีว่างต้องเล่นเองนะครับ เจอกับโคเซ่จอนขึ้นเอาจนได้ครับ ตามมาเป็นสี่ต่อเก้าเริ่มไล่แล้วครับแล้วก็เป็นมานัสวี คาร์ลอสคาร์ลอสเจอกับสแตนโคพลิกขึ้นยิงเอาจนได้ครับคาร์ลอส จอนจอนโดนกระแทกหนึ่งทียังได้โอ้โหโดนเขี่ยบอลไปโดนคาร์ลอสครับแล้วคาร์ลอสยิงลูกนี้ไม่ลงโคเซ่โอ้ขยันจริงๆครับ ปัดมาให้คาร์ลอสกลับไปที่โคเซ่ โคเซ่เจอจอนกาลาซ่ามานัสวีวิ่งทำทางไปไม่จ่ายให้กับคาร์ลอสขึ้นสูงกว่าเยอะครับแต่ขึ้นลูกนี้ไม่ได้ บอลตกใส่มือของทางชลบุรีลีโอแบ็กสแตนโคสแตนโค step back ไม่ยิงครับแล้วก็ชกอีกทีหนึ่ง step back อีกทีหนึ่งยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับโอ้โหสเต็ปสวยจริงๆครับหลงไปแล้วแต่ยิงไม่ลงมานัสวีเจอกับมาโกโตะฟูจิเนะจะใช้ความเร็วของตัวเองข้ามเข้าไปนอนยิงลูกนี้ไม่ลง สแตนโคสแตนโคมาที่จอน มาโกโตะมาโกโตะมาที่จอนอีกแล้วสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับ คาร์ลอสเก็บ rebound ได้พาบอลออกมาเองแล้วพลิกยิงสองคะแนนเลยครับไม่ได้จอนเก็บ rebound มาให้สแตนโคขอบอลข้างในครับจอน จอนเจอโคเซ่แต่ข้างในมีฟาวกันไปแล้วครับ บอลเข้ามาสแตนโคสแตนโคส่งให้จอน จอนมาที่มาโกโตะลูกนี้โดนบล็อกครับโดยมานัสวีครับแต่โอ้โหกรรมการแจ้งฟาวครับ มานัสวีไปเสียฟาวให้กับมาโกโตะฟูจิเนะครับสอง มีกองเชียร์ด้านหลังด้วยนะครับมาโกโตะ ขวัญใจสาวๆนะครับลูกโทษลูกแรกลงไป ลูกที่สองเรียบร้อยเหมือนกันครับเอาแล้วครับเริ่มไล่เข้ามาแล้ว คาร์ลอส คาร์ลอสจ่ายลูกนี้โดนมือของจอนแต่ยังได้ครับมนัสวี shot clock เหลือสี่ครับมนัสวีฝืนยิงลูกนี้ไม่ลงแย่ง rebound กันข้างในสูงกว่าเยอะแล้วตามซ้ำลงไปครับโคเซ่ขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อหกครับแล้วนี่ก็ mismatch เหมือนกันครับจอนจอนโดน ขึ้นพลิกไม่ได้ซ้ำอีกทีนึงเอาจนได้ครับจอนกาลาซ่าเจ็ดต่อสิบเอ็ด โคเซ่คาร์ลอสคาร์ลอส คอสมาพลิกยิงหนึ่งคะแนนอ่าหนึ่งคะแนนก็เอาครับ สิบสองต่อเจ็ดครับแล้วสแตนโคสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงเบียดกัน สะบัดออกมามาโกโตะมาโกโตะฟูจิเนะ cross มาทางซ้ายซ้าย step ยิงสองคะแนนไม่ลงครับแล้วจับไม่อยู่บอลเข้ามือมนัสวีจ่ายออกมาให้โคเซ่โอ้โห โคเซ่อันโตนิโอครับยิงแบบนี้ สิบสี่ต่อแปดครับ คาร์ลอสโอ้โหโคเซ่นี่เล่นเดือดจริงๆครับวันนี้ มนัสวีมนัสวีบุตรดวงยิงสองคะแนนไม่ลง แล้วไม่มีคนวิ่งไปเอาครับเหนื่อยกันหมดครับดูว่าจะจบยังไงครับ ยังเดาไม่ออกนะครับแต้มแบบนี้ จอน จอนมาให้สแตนโคสแตนโคไหลเข้าไป floater ลูกนี้ไม่ลงครับแย่ง rebound กันมาเข้ามือทางมนัสวีแล้วคาร์ลอสคาร์ลอส cross มาทางขวาย้ายไปทางซ้ายเจอเขี่ยบอลออกไปโดยสแตนโคครับ โอ้โห คาร์ลอสนี่สูงเซ่ครับโคเซ่ก็สูงสองเมตรเหมือนกันนะครับ คาร์ลอสยิงเลยครับลูกนี้โดนบล็อกโดยจอน แล้วมาโกโตะเรียกสแตนโคมา ไปไม่ได้ครับกลับมาที่สแตนโคสแตนโค ไหลมาให้มาโกโตะขึ้นลูกนี้ ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับเก้าต่อสิบสี่ครับเริ่มไล่เขาไล่เข้ามาแล้วครับ ชวิตเปลี่ยนชวิตปรีชาติวงศ์ลงมาครับ ชวิตจ่ายมาที่มนัสวี มนัสวียิงสองคะแนนเลยครับเช็ดแป้นลูกนี้ไม่ลงเข้ามือจอนไม่มีคนประกบแกยิงนะครับ ส่งให้กับทางสแตนโคแล้วดึงเลยครับลูกนี้ คาร์ลอสกาทำขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะชวิตครับ มนัสวีอีกคนนึงนะครับ จอน จอนมาที่สแตนโคเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าเอาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับไล่เข้ามาอีกแล้วชลบุรีลีโอแบ็กมนัสวี มนัสวีจ่ายมาที่โคเซ่ยิงสองคะแนนไม่ลงแย่ง rebound กันเข้ามือจอนจอนออกมาให้สแตนโคกลับมาที่จอน แล้วมาโกโตะไหลอีกแล้วครับมุมเดิมแบบเดิมเจอมนัสวีมาโกโตะ double cut ลูกนี้ไม่ลงครับแรงเกินไปมนัสวีเก็บบอลได้จ่ายให้ชวิต ชวิตจ่ายมาลูกนี้แม่เบาเกินไปครับมาโกโตะรู้ทันขวาบอลไปเลยแล้วจ่ายออกมาจอน จอนเจอกับชวิตครับส่งมาที่มาโกโตะฟูจิเนะสองคะแนนยังไม่มาครับแต่จอน จอนจับบอลได้ครับชวิต กอดไว้เลยครับส่งเข้าเล่นของทางชลบุรีลีโอแบ็กนะครับคาร์ลอสที่ปลุกกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมครับ จอน กาลาซาเปโรโซนะครับแล้วก็มาโกโตะวันนี้ยังไม่มาครับ บอลอยู่ในมือของคาร์ลอส โอเซ่ มาที่ชวิตกลับไปที่คาร์ลอสครับคาร์ลอสพาไปทางขวาหลอกจะยิงครับแล้วข้ามเข้าไปถึงม่วงเฉยเลยครับโอ้โหคาร์ลอสนี่แน่นอนจริงๆครับสเต็ปหลอกแบบเมื่อกี้นี้แล้วสแตนโคสองคะแนนไม่ลงแย่ง rebound กันเข้ามือโคเซ่ครับ มาที่คาร์ลอสหลอกแม่ แล้วชวิตยิงสองคะแนนไกลแบบนี้ไม่ลงครับแย่ง rebound กันเข้ามือจอนจอนกาลาซ่าส่งมาที่สแตนโคมาที่มาโกโตะยัดเข้ามาชวิตกันไม่อยู่ครับจอนพลิกขึ้น สิบเอ็ด สิบสองต่อสิบห้าครับ แล้วลูกนี้มาโกโตะไปทำฟาวล์ ฟาวล์ทีมครั้งที่สองนะครับในขณะที่ อุดรธานีใจแอนนี่ฟาวล์ห้าไปแล้วครับ โคเซ่หลุดลูกนี้เลซ้ายลงไปสิบหกต่อสิบสองครับ จอนกาลาซ่ามาที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์ทำบอลหลุดแต่ยังได้มาที่จอนยิงสองคะแนนแรงเกินไปครับ คาร์ลอสไม่ยอมจับครับปล่อยบอลออกนะครับ เพราะไม่งั้นนี่เกมจะไม่ได้หยุดเลยครับ คาร์ลอสมาให้กับชวิตยิงสองคะแนนไม่ลงแย่ง rebound กันปัดมาเข้ามือสแตนโคสแตนโคได้เข้ามาให้จอน คาร์ลอสสิงตัวเร็วครับแล้วสแตนโคสแตนโคเจอ ยิง เรียบร้อยครับต้องบอกว่ากี่คะแนนหนึ่งคะแนนนะครับกรรมการแจ้งว่าเหยียบเส้นนะครับหนึ่งคะแนนเท่านั้นแล้วจ่ายลูกนี้เกือบโดนตัดบอลไปครับคาร์ลอสไปให้กับทางโคเซ่โคเซ่ข้ามเข้า reverse เรียบร้อยครับสิบเจ็ด สิบสามสแตนโคสแตนโคโอ้โหโดนคาร์ลอสตีครับ ถ้าฟาวอีกครั้งหนึ่งนี่จะโดนยิงลูกโทษสองครั้งนะครับทางคาร์ลอสหันไปบอกเพื่อนว่าอย่าฟาวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ save ฟาวนะครับ จอนจอนหลอกขวาขึ้นซ้ายกลับไปขวาอีกทีกรรมการแจ้งว่าสามวินาทีครับ แม่สะใจครับทางโคเซ่นี่ครับเบ่งกล้ามโชว์ครับ มนัสวีจ่ายมาที่โคเซ่ยิงสองคะแนน ไม่ลงแย่ง rebound กันโอ้โหโคเซ่มาจากไหนครับ ขยันจริงๆครับ แล้วมนัสวีมนัสวีข้ามเข้าไป ยังได้อยู่ครับอ้าวข้างในหลุดยิงเรียบร้อยครับสิบแปดต่อสิบสามเอาแล้วครับสแตนโคสแตนโคให้กับจอนจอนยิงไกลอีกแล้วไม่ลงครับ ดึงช้าแล้วครับเหลือสามสิบสามวินาทีโอ้โห การจะเปลี่ยนมือแชมป์วันนี้นี่ดูเป็นไปได้แล้วครับแล้วสิบเก้าต่อสิบสามชลบุรีผ่อนไปเลยครับสแตนโคข้ามเข้าไปไม่เอาครับขอยิงสองคะแนนดีกว่าครับจอนแล้วโอ้โห เหมือนจะยอมแล้วนะครับจะให้จบแบบนี้ ให้ยิงนะครับ ยิงสองคะแนนไม่ลงครับแล้วปล่อยหมดเวลาไปเลยครับแชมป์ในสนามที่สี่ครับอุดรธานีใจแอนครับ คว้าแชมป์ล้มแชมป์เก่าสามสมัยซ้อนครับอุดรธานีใจแอนโอ้โหวันนี้นี่มาเดือดจริงๆครับโคเซ่คาร์ลอสมนัสวีแล้วก็ชวิตปรีชาติวงศ์ครับ แชมป์เปลี่ยนมือแล้วครับในสนามที่สี่ แม่สนุกจริงๆครับ รองแชมป์ก็เป็นทางชลบุรีลีโอแบล็คครับ
อุดรธานีแพนเตอร์
โอ้โห นี่ครับ แชมป์หน้าใหม่ของเราในราวสี่วันนี้นะครับ อุดรธานีไจแอนท์นะครับ โอ้โห ล้มแชมป์ครับ ล้มแชมป์แล้วก็ล้มอย่างสมศักดิ์ศรีครับ ชนะไปด้วยคะแนนหลายคะแนนเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ให้